ครับสวัสดีครับแฟนคลับ FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับแน่วันนี้ที่พาเขามา เบิ่งนะครับ ไม่จังไรกันเลยเนาะ อันนี้เป็นบักแตงนะครับน่าจะเป็นของหมูดาวนะครับที่เพิ่นเอามาเมื่อนั้นนะครับเอามาให้นะครับพอนุ่มเสก ขอบคุณธรรมนะครับ เอามาไว้ให้นะครับเป็นของหมูดาวนะครับเนี่ยเพิ่นเอามาให้ ก็เลยเดี๋ยวมาให้พ่อไพ่กินนะครับ หน่วยงามๆนะครับ หน่วยงามๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอาดีครับสวัสดีครับ FC ก่อนเร็ว สวยๆสวยๆ สวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็ คือเก่าแล้วครับผม อยู่ในละหมู่บ้าน20หลังบ่ได้ไปใส่ได้ครับเด้อ ล้างน้ำ โอ้หน่วยงามปะเนี่ย คืองามแห้งแต่ หน่วยใหญ่ครับ ของ ลูกบุญธรรมหมูดาวนะครับ ดาวมงคลนะครับเป็นเอามาให้ พ่อบุญธรรมกินนะครับ เอามาฝากไว้ พอดีเมื่อนั้นเพิ่นมาผมบ่ได้อยู่ไหมครับผม มีภารกิจทางบ้านพุละ ก็เลยไปบ้าน ว้ายค่อยๆกินได้เถอะเว้ย ล้างบ่ทัน ของเพิ่นก็งามดีอยู่ครับแต่ก็ต้องล้างเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันมาจากไหนเนาะ ว่าน่าสิเป็นของตลาดละครับเพราะว่ามันงามไหมครับผม น่าจะบ่ได้ปลูกเองแล้วมั้ง น่าจะเป็นของตลาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ต้อง ดูแลให้กินดีๆจักหน่อย ครับ ตอนนี้ก็ โอ้ ชุ่มฉ่ำไปหมดนะครับทั้งฉ่ำทั้งแฉะทั้งเปียกนะครับฝนตกทุกมือเลยครับผม แต่เขากันมันตกดีจังสี่เขาคือสีงามครับ มันมาตก ช่วงปลายแล้วก็ยังดีครับก็เขาก็อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ ได้อยู่ได้กินเต็มที่แล้วครับปีนี้ครับผม แน่ ยังไม่กินไม่หลายเว้ย ล้างน้ำน้ำกับท่าน นี่นะครับ ขอบคุณครับ ชูงวงด้วยงามๆจังหน่อยเพิ่งกันนะ บอชูงวงสูงๆ ชูงวงด้วย กินไปเรื่อยครับ ของฝากจากหมูดาว นำมาเพาะให้พ่อบุญธรรม ครับ มาฝากเอามาวางไว้ พอดีมันนั่นบ่ได้อยู่ ไปบ้านวิทย์พอดี ครับ หมูดาวมาหาแต่ว่าบ่ได้อยู่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแห้งบ่ ถามก่อน แซ่บแห้งบ่แซ่บแห้งบ่ ถามก่อนแซ่บหลายบ่ แซ่บหลายบ่นี่แซ่บบ่แซ่บแห้งบ่ โอ้แซ่บแห้ง มื้อนี้ตื่นมายามเช้าเห็นแดดแน่หน่อยหนึงครับพี่น้องครับ ซุมื้อนี้ตื่นมายามเช้านี่ฝนตกเบิดคืนเลย ตกได้ตกดี น้ำมูลก็ขึ้นครับ น้ำมูลก็ขึ้นหลาย ลูกงามงามครับนี่ตำสมคือแซ่บ ตำสมคือแซ่บ สร้างกินกระแซบหอดเจ้าของคนเด้อครับนี่ หน่วยงาม งามหลาย งามใหญ่งามใหญ่ สิเมดแล้วใดสิเมดแล้วใด ว้ายคือยำเป็นตะแซ่บแท้ห่วยตกใส่ขี้ดินกิน <laughs> เอามาล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนป้าห่วยล้างก่อนมันตกใส่ขี้ดินไปเก็บมาก่อนเก็บมาเก็บมาห่วยเก็บมา เก็บมาก่อนเลยเห็นบ่ตกใส่ขี้ดินเก็บมา เก็บลงมาเน่เน่นะ นี่แม่นี่แม่เก็บมาเดี๋ยวจะล้างให้ไหมเอาเก็บมาเอามานี่เอามานี่ โอ้ย กินน้ำขี้ดินเว้ย นี่แหละนะ จับดีๆแม่ตกใส่ขี้ดินนี่ สุดท้าย สุดท้ายแล้วเด้อ นี่ ครับ กินหมดแล้วครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนเร็ว ของหมูดาวเอามาให้ ขอบคุณครับช่วยๆ ครับ จังไดก็ฝากติดตามน้ำเด้อครับเด้อเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับให้กำลังใจนะครับครอบครัวช้างนะครับ นี่แหละครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ก็ขอให้แฟนคลับ FC นะครับสุขุสุขคนนะครับที่ติดตามนะครับ ปลอดภัยไร้ทุกข์นะครับมีโชคลาภร่ำรวย ทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับชูงวงด้วยลูกสวัสดีครับครับผม